จอดรถหน้าบ้านนะครับ ปูหลังคาหมดแล้ว มีหลังคา มีเหล็กด้านหน้านะครับ พื้นกระเบื้องนะครับ เอารถขึ้นจอดได้ ต่อมีชานต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับ 162/416 เปิดประตูเข้ามาครับประตูตัวบ้านเป็นสีขาวทั้งหมดนะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเห็น ห้องโถงแรกนะครับ เป็น ห้องใหญ่นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าบ้านเป็นด้านนู้นนะครับ เหมือนเดิม ทาสีใหม่ปรับปรุงทั้งหลังนะครับ ระบบไฟเปลี่ยนใหม่นะครับ ทั้งหมด มีเบรกเกอร์ตรงนู้นนะครับ ก็เข้ามาข้างล่างนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนชักโครกใหม่นะครับ เดี๋ยวเพิ่มฝักบัวเข้าไป ไฟปรับปรุงใหม่ มานี่นะครับทาสีใหม่ ข้างล่างเลยก็จะเป็น ห้องครัวนะครับทำหลังคานะครับทำครัวได้มีซิงค์น้ำนะครับทำเคาน์เตอร์ครัว มีซิงค์น้ำนะครับ ก็คือทำจานล้างอะไรได้นะครับ นี่ก็เป็น ลวดเหล็กดัดทางขึ้นไปนะครับ เป็นปูนนะ เป็นบันไดปูนขึ้นไป ตืดขึ้นมาเป็นโถง ข้างบนเลยมี นี่บันไดปูนเดินขึ้นมา เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอห้องนอนใหญ่เลยตรงเข้าไปนะครับ ห้องนอนใหญ่รับลมเลยนะครับ ก็จะมีชานข้างหน้าบ้านด้วยนะ ห้องมาเริ่มเลยนะครับ ทาสีปรับปรุงใหม่มุ้งลวดเหล็กดัดทั้งหลังนะครับในห้องใหญ่กว้างมาก ตืดนะ เปิดประตูชานหน้าบ้านก็จะเป็นหน้าบ้านเรานะครับ มีกันสาด หน้าต่างทุกบานมีกันสาดนะครับ ใส่กันสาดหมดเลย นี่เป็นวิวด้านข้างนะ ของห้องนอนนี้มีกันสาดมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับ มีโรงจอดรถด้วย โรงจอดรถด้านข้างจอดรถได้ 3-4 คันนะครับ ยาวเลยใต้หลังคาเราเนี่ยนะครับพื้นบ้านผมเทปูนได้หมดละ สามารถจอดได้เลยเป็นเขตของบ้านนะครับ คุยกับ ตัวบ้านตามโฉนดที่ดินเลยนะครับเป็นห้องน้ำชั้น2เดี๋ยวใส่ฝักบัวใหม่นะครับ ทาสีใหม่เปลี่ยนไฟใหม่หลอดไฟใหม่ระบบน้ำประปาใหม่ทั้งหลังนะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันเป็นห้องเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง มุ้งลวดเหล็กดัดนะครับ มีไฟฝ้าใหม่ทาสีใหม่นะครับครบเลย ระบบไฟใหม่นะครับ มุ้งลวดเหล็กดัดแล้วก็มี วิวด้านข้างนะห้องนอน2ห้องเป็นวิวด้านข้างเพราะว่าบ้านหลังริมนะครับ บริเวณที่จอดรถเราด้านล่างได้ แต่ตรงนั้นจะมีหลังคาผมทำไว้ให้ยาวมัน 2-3 คันอยู่ นะครับ มาดูด้านหลัง จะเป็นครัวมีระบายอากาศนะครับ ทำครัวได้นะครับ ตืดครับตามนี้นะครับ